จ่ายเลย
ทีนาทีพี่ไม่ตั้งใจเนาะแต่พี่รู้ว่าเองไงไม่โดนหรอกใช่
ฟ้องหญ้าใบใหญ่เป็นไง
ก็
ไม่เคยเล่นหรือ
เคยครับ
ระยอง
ตอนไปคิงครับก็ตอนซ้อมก็มันเป็นหญ้าคล้ายๆอย่างเงี้ยครับผสม
อ๋อคิงคัพที่
ไม่ถึงตอนสนามซ้อมอะไรเงี้ย
อ๋อ
ใช่ครับแต่ก็จริงๆก็เล่นได้ครับ
อ่าฮะอ่าฮะ
ไม่มีผลอะไร
อ่าฮะคิดว่าวันพรุ่งนี้ซ้อมสนามจริงก็น่าจะใกล้เคียงอันเนี้ย
ก็น่าจะดีกว่านี้มั้งครับ
อ๋อน่าจะดีกว่านี้นะ
ใช่สนามเขาน่าจะดี
ใบใหญ่เล่นได้นะ
เล่นได้ครับไม่มี
โอเค นะอันนี้อ่ะฝนตกหรือว่าไง
<laughs> ร้อน
เมื่อขุนพลกิเลนผยองเมืองทองยูไนเต็ดเดินทางมาถึงประเทศมาเลเซียนะครับโค้ชจีโน่ก็พาลูกทีมเดินทางมาฝึกซ้อมต่อทันทีเลยนะครับคุณผู้ชม ซึ่งอย่างที่เกริ่นไปก่อนหน้านี้ว่า สนามฟุตบอลส่วนใหญ่ที่ประเทศมาเลเซียเนี่ยจะเป็นหญ้ามาเลใบใหญ่นะฮะ ซึ่งในเมืองไทยเนี่ยน่าจะมีอยู่แค่ไม่กี่สโมสรในไทยลีกนะครับที่ใช้หญ้าใบใหญ่ก็น่าจะมีสโมสรระยองนี่แหละครับที่เป็นหญ้าใบใหญ่แต่ว่าพื้นไม่ได้ยวบเหมือนที่มาเลเซียนะฮะก็ยังพอมีเวลาให้ขุนพลกิเลนผยองได้ปรับตัวอีก1วันในการฝึกซ้อมสนามแข่งขันจริงๆอย่างสนามเปตาลองจาย่าสเตเดียมนะครับซึ่งจะฝึกซ้อมกันในวันพรุ่งนี้นะฮะ คุณผู้ชมครับจากภาพจะเห็นว่าฝึกซ้อมค่อนข้างที่จะดึกนะฮะ ก็การจราจรที่ประเทศมาเลเซียค่อนข้างที่จะติดขัดพอสมควรนะครับกว่าจะเดินทางมาถึงสนามฝึกซ้อมเนี่ยก็ปาเข้าไป1 ทุ่มกว่าๆเกือบ1 ทุ่มครึ่งเลยทีเดียวนะฮะ ซึ่งเป็นหลักของการฝึกซ้อมนะครับโค้ชจีโน่เองก็พยายามจะให้นักเตะกิเลนผยองปรับตัวกับสภาพอากาศสภาพหญ้าใบใหญ่และพื้นสนามของหญ้าใบใหญ่นะฮะคาดว่าวันพรุ่งนี้น่าจะไม่แตกต่างจากที่เราฝึกซ้อมสักเท่าไหร่นะครับ เพราะจากที่แอดดูการถ่ายทอดสดของสโมสรเซลังงอแล้ว ก็พื้นสนามก็จะประมาณนี้แหละครับเป็นหญ้ามาเลใบใหญ่นะครับ เนี่ยในภาพจะเห็นว่าทิสตองโดนะครับกลับมาทำการฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมแล้วนะครับหลังจากที่วีคที่ผ่านมาในฟุตบอลไทยลีกได้พักไป1นัดนะจากการสะสมใบเหลืองครบนะครับในเกมที่เราเอาชนะทูแบงคอกยูไนเต็ดไปได้2-1แต่คราวนี้เจ้าตัวก็กลับมาลงสนามในฟุตบอล AFC Champions League ได้เลยนะฮะก็ถือว่าวีคที่ผ่านมาได้พักไป1วีคสำหรับทิสตองโดนะครับ เดี๋ยววันพรุ่งนี้นะครับจะมีการแถลงข่าวความพร้อมของทั้งสองสโมสร รวมไปถึงการฝึกซ้อม Official นะครับณสนามจริง สนามเปตาลองจายาสเตเดียมรังเหย้าของทีมเซลังงอนะฮะก็อย่างที่ทราบกันว่าเราจำเป็นจะต้องบุกมาคว้า 3 คะแนนในเกม AFC Champions League 2 รอบแบ่งกลุ่มนัดที่ 5 เนี่ยให้ได้นะครับแม้ว่าโจทย์จะยากพอสมควรนะครับแต่ฟุตบอลมันมีหน้าเดียวสำหรับทีมเมืองทอง ก็ต้องโฟกัสเป้าหมายคือคว้า 3 คะแนนให้ได้ก่อนเป็นอันดับแรกนะฮะเดี๋ยวเราจะทิ้งท้ายให้คุณผู้ชมได้ชมภาพบรรยากาศการฝึกซ้อมบางส่วนของขุนพลกิเลนผยองมื้อแรกที่ประเทศมาเลเซียให้ชมกันนะครับ
Not stay the same. Play and move. Change the position.
ปิดโอปิดโอเฮ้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  ซ้ายดูซ้ายได้ เอา บูเพ่บูเพ่ รับบอลหน่อยฝั่งนู้นไม่มีใครเลยบู
เราได้
ตอนแรกพี่ถอยออก
เล่นแน่นอน โอเค เล่นสีทองเล่น
เป็น